สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคมาแล้วครับอ้าวันนี้ผมก็นำรถเท่ๆมาเสิร์ฟให้ลูกค้าชมเป็นตัวอย่างนะครับ หรือถ้าลูกค้าสนใจก็ลองมาคุยกันได้เลยนะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยเป็น cab โฟร์ นะครับ S ตัวออโต้นะครับโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอ้โห คันนี้แค่เห็นด้านข้างเราก็รู้แล้วว่า แต่งไม่ใช่น้อยเลยครับ ไปเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันแต่งมีอะไรบ้างนี่เลยครับ กระจังหน้าและสเกิร์ตนะครับของ S Sporty นะครับ โอ้โห สวยจริงครับ มองไกลๆนี่เหมือน X Series เลยครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย โคมไฟหน้าเดิมจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ และไม่มีตัดหมอกนี่เลยครับ แปลงหน้าด้วยครับ แปลงไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ และมี daylight ในตัวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ คือไฟเป็นตัว top เลยครับ เราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างเนี่ยใส่แม็กคอสมิกนะครับ แท้นะครับผมของแท้นะครับตัวนี้หกรูนะครับ ยางสองสี่ห้านะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ กระจกมองข้างก็ใส่ชุดแต่งนะครับผม นี่ครับ S Sporty แท้ครับจากโรงงานเลยนะครับ เป็นชุดแต่งเสริมเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ก็ใส่ ฟิล์มนะครับหกสิบรอบคันนะครับ ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับ และเสาอากาศบนหัวเก๋งนี่ก็มีชุดแต่งให้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย หัวด้านท้ายนะครับอ่านี่เลยครับสปอยเลอร์นะครับ รับเข้ากับตัวไฟเบรกหลังนะครับ โอ้โห สวยงามเลยครับ นี่ดูด้านข้างนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยหนึ่งละสวยแหละสองทำให้ลู่ลมนะครับ ปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับคันนี้นี่ก็รอลูกค้ามารับนะครับ ส่วนชุดเดิมของช่วงล่างเนี่ย ก็คืนให้ลูกค้านะครับ โอ้ผมจะพาไปดูด้านหลังแต่แคบเหลือเกินอ่ะเอาเท่าที่ดูได้นะครับ ไฟท้ายนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟท้ายรมดำนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งด้านหลังเขานะครับ มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในดีกว่าครับ ภายในนะครับของเจ้า cab โฟร์ S Auto นะครับ นี่เลยครับ เดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าธรรมดาเลยนี่ก็เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ ทรงสปอร์ตสวยงามครับ พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยผมใส่ให้นะครับเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ เชื่อมอินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ แต่เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดเสร็จครับ เพราะมันต้อง ต้องติดกาวครับ เผื่อสมมติลูกค้าจะย้ายตำแหน่งดึงออกมาเดี๋ยวฟิล์มจะลอกออกมาทั้งทั้งแผ่นนะครับ โอ้โห กว้างขวางมากเลยครับ ถ้าดูจากมุมนี้ ดูแล้วนั่งสบายเลยครับ นี่ครับ กว้างมากนะครับ สำหรับราคาเปิดตัวเจ้า cab โฟร์ เอส Gear Auto นะครับ ถ้าราคาเดิมๆจากโรงงานเลยเนี่ย จะราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท จะไม่มีชุดแต่งนะครับ จะเป็นล้อกระทะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าชุดแต่งคันนี้ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จ ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับผม แต่คันนี้เนี่ยผมทำโปร ดาว และออกรถอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สาม ห้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับ ส่วนช่องทางติดต่อก็จะเป็นช่อง TikTok นะครับ โห ช่องนี้ก็นี่กำลังฮิตเลยครับ TikTok ก็ต้นชาวร็อคนะครับ ส่วน YouTube ก็จะเป็น YouTube ช่องต้นชาวร็อคขาย Isuzu นะครับ ลูกค้าติดอะไรผมช่วยดันทุกเคส ได้รับรถแน่นอนครับผม ขอบคุณมากครับ